โอ้โห เปียกขนาดนี้พี่ไม่ต้องกางร่มหรอกค่ะ ตกซะ โอ้ my god ทำไงอะ แม่น้ำท่วม แม่ช่วยด้วยค่ะคุณครู เฮ้ย โห
อะไรวะ โอ้ย
เดินมาเดินมาเดินมา โอ้โห เร็วเร็ว โอ้
เขาเก่งมากเลยอะกูว่าฝนไม่ตกแล้วมั้ง
โอ้โห น้ำตกบ้านใดคะเนี่ย คุณดูตรงนู้น โอ้โห ฝนประเทศ Fuzhou นี่มันน่ากลัวจริงๆ ดูผม เปียกกางเกง เปียกทั้งตัว เปียกหมด เดี๋ยวได้เปลี่ยนเสื้อแน่ เปลี่ยนชุดแน่ คนละมุมเวอร์เป่าต่อไป ฝนก็ตกต่อไป ไม่หยุดพัก หนักมาก ในห้องไม่มีใครเลย แล้วก็มีคนลาไปจำนวนมาก เพราะว่าฝนตก มีเพิ่มมาอีกหนึ่ง ฮ่าอยากเรียนออนไลน์ค่ะ เปียก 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 อยากพกใจมาเรียนด้วย อ่างเก็บน้ำปะ โอ้ไม่ น้ำได้เริ่มต้นขึ้น ตอนนี้เราก็ทำการ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เปลี่ยนชุดจริงๆ ขอบคุณเพื่อนฟุกที่ ขนชุดมาจากในห้องนะคะ ขอบคุณนะคะ
ดูสภาพ
ดูสภาพเปียกหมดเลยดูกระเป๋าดิ โอ้โห
เนี่ย
ฝน Fuzhou นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆฝ่าน้ำท่วมน้ำท่วมจริงในสุดตายยังท่วมเลย
น้ำท่วมอ่ะฝ่าน้ำท่วมมาครับ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมา อืม
wet look wet look เท่แล้วเนี่ย wet look เนี่ย
ของที่ขาสั้นนอน